อย่าหยอกกันอย่าหยอกกัน ยังว่าอย่าหยอกอย่ากัดกันอย่าทะเลาะกัน เอ้ย มึงก็เก่งกันหน่อยแต่บางเนี่ย ห่วย โอ้ นี่แหละจ้าฝูงมาเนี่ย รอบนี้จ้าฝูงเป็นตัวเมีย เออ จับใส่กันไว้เป็น
ผู้ใดตีกันแล้วเนี่ย
อย่าไปกวนเขาเด้มึงอ่ะ ยางคล่องแล้วมันน่ะเอา <laughs> มันก็เป็นยังจี้มาดิ ฮัลโหล ฮัลโหล เอาน่ามาตื่นมาดิ อย่า อย่ามากวนพุ่นพุ่น เฮ้ยอย่าเดินไปทางนู้น ยังสัก <laughs> กวนมันลุกกวนมันหลับอยู่ เอ๊ะ ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหลลูกฮัลโหล ฮัลโหล ตื่นลูกตื่นมากินนมได้แล้ว โอ้ย โอ้ยไปยอม คุณอ่านตัวเรื่องขี้แตกละ ดื้อเลยวะ ขาวมานี่เร็ว มานี่เร็วลูกเร็ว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 มานี่เร็วมานี่เร็ว มานี่เร็วลูกมา มานี่เร็วเดินมานี่เร็วเดินมานี่เร็ว ขี่จะคล้องจะกิน โอ้อ้วนเหรอ นี่พ่อมัน เบื่อนายลูกกูซะเหลือเกินกูรอมาแป๊บ ไปทางนู้นไปทางนู้น โอ้ยสูก็ดื้อเลยวะ ทำนี่ยังทำนี่อยู่ อืม อาหาร มันยังไม่ได้แกะเลยลูก ยังไม่ได้แกะเลยเออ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  กินไม่ได้ มึนแต่ว่าตัวนี้ โอ้ไม่เก่งไงตัวนี้ พูดนะ นั่นอย่าไปกวนอย่าหยอกกันลูกอย่าหยอกอย่าไปกวนเขา เก่งขนาด เออ อย่าอย่า จะกัดกัน แต่นี่พ่อเราบอกคุ้มครองซะเนี่ยเอาไงเราสูเนาะ นี่เดี๋ยวทุกคนจะได้เห็นบัสบัสหรือบูสเนาะบัตรเสืออาหารมาเนี่ยเร็วๆนี้นะครับ ซึ่งอยู่บ้านกินอันนี้กันนะครับเดี๋ยวเราเราเห็นเร็วๆนี้ครับ อย่าแห้นอย่าแห้นมันเดี๋ยวแกะให้กิน มึนนะว่าตัวนี้ตัวนี้มึนกับโม อันไหน อันไหน อย่าไปข้ามหางเขา อย่าไปข้ามหางเขาลูก โอ้ ตัวนี้ตัวแม่ตัวสีดำนี่ตัวเมียนะแม่นะ โอ้มึนกับโมนะ อย่าหยอกกันอย่าหยอกกันนั่น โอ้ เห็นแล้วตัวมึนกับโมมันเนี่ย นั่นละ เกิดมากับมีแต่ตัวดำไปละรอบกว้างกับตัวดำมึนกับโมนั่น อืม ก็หยอกกันได้นะครับนำกันได้ปะเนี่ย นั่นยกที่หนึ่ง ตัวนี้แหละตัวนั้นขี่แตกไปตัวนั้นย่างนี้ตัวนี้หยอกกัน อย่าหยอกกันอย่าหยอกกัน อืม อย่างเงี้ย บนบไหวแล้วตัวนี้บไหวแล้ว ตัวนี้จะรับคาดเลยเกิน กัดกัดอ่ะ อย่ามามุด โอ้ย มันจะเหลือเกินสุดเอาไปกวนเขาอีก อย่าไปกวนเขาลูกอย่าไปกวนเขา ค่ะลูก อันนี้คือเดินนะครับเดินเด็กๆเล่นกัน มีพ่อกัน เราว่าแบ่ง โอ้ย ตั้งแต่มีพาหน่อยก็ไม่ได้พากมา กวนเขาอีกได้ไหมเนี่ยทำไม นั่น ตัวย่างไก่เนี่ยตัวนี้นอนเนี่ยกวนเขาไหม เนี่ยพอได้เหยียบซื้อก็เอาละพอมีแห้งนะนี่นั่นครับซื้อก็เอาละ มันเตือน อืม พูดนะ อันนั้นมันไม่ใช่นมนะลูก ตัวง่วนี่รับนี่แห้งหมดแล้วมูเข้าไป กวนเขาไปเบิด นะ นะ นั่นตื่นเลย อย่าไปกวนเขาลูก โอ้ตัวนี้ตัวนี้ตัวที่เราจะเก็บไว้เลี้ยงนะครับขี้โป้งป่องเนี่ย เห็นกล่องปะเห็นกล่องปะเนี่ย
เห็นอยู่
ไปซัก เฮ้ยเอาอินดีไหม